สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมุกที่ Mazda JP สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ วันนี้มุกจะพามาดูสาระเกร็ดความรู้นิดนิดนึงค่ะ ของรถ Cx30 นะคะ จะเป็นในส่วนของหน้าจอและวิทยุ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบว่าในส่วนของหน้าจอ Cx30 นี้สามารถปิดหน้าจอได้นะคะ เดี๋ยวมุกจะลองทำให้ดูค่ะ กดปุ่มตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ค้างไว้ประมาณ 2 วินาที สังเกตได้ที่หน้าจอนะคะ จะหายไป ลูกค้าบางท่านก็ตกใจนะคะว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับระบบรถเป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งพอเราเหยียบเบรกแล้วเข้าเกียร์ R กล้องถอยยังทำงานอยู่นะคะ ปกติเข้าเกียร์ D กล้องหน้ายังทำงานอยู่ปกติ ลูกค้าตกใจว่าหน้าจอเกิดความผิดปกติอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ บางทีลูกค้าบางท่านน่ะ กดเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้มืออาจจะไปโดนคือค้างไว้หน้าจอจะดับทันที จะไม่มีอะไรโชว์ขึ้นที่หน้าจอ มีวิธีแก้นิดเดียวเองค่ะ กดปุ่มเดิมนะคะ ค้างไว้ 3 วินาที 1 2 3 มาแล้วค่ะ หน้าจอกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ วันนี้พอจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่ใช้ Cx30 ได้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ